เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ เมื่อเช้าวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอด นายศิวะธมิกานนท์ และนายศิวกร บัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นางกุสุมาน พงษ์สิทธิถาวร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ นำพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ รวมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์สามเณรจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า รูป เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปีการก่อตั้งจังหวัดเชียงใหม่ ภายหลังการทำบุญตักบาตรขบวนแห่เครื่องสักการะที่ได้เคลื่อนขบวนมาจากบริเวณประตูช้างเผือกผ่านถนนศรีภูมิ มุ่งสู่ถนนพระปกเกล้าผ่านวัดแสนเมืองมา วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ได้เคลื่อนเข้าสู่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ นำโดยนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และภาคีเครือข่าย เพื่อมาถวายเครื่องสักการะหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ พร้อมร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงถวายบูรพกษัตริย์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ตามประเพณีล้านนา ทั้งนี้ในช่วงเย็นจะมีการแสดงฟ้อนเล็บอัตลักษณ์ตามแบบคุ้มพระราชชายาเจ้าดารารัศมี โดยช่างฟ้อนกว่า หนึ่งหมื่น คน จากองค์กรภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรม สถาบันการศึกษาและจิตอาสาภาคประชาชน มาร่วมกันฟ้อนต่อหน้าคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ของ Guinness World Record ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยใช้พื้นที่รอบตัวเมืองเชียงใหม่ และตั้งแต่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ เชื่อมต่อไปยังถนนต่างๆ รอบคูเมืองด้านใน เพื่อร่วมสร้างประวัติศาสตร์ในการบันทึกสถิติโลกของ Guinness World Record และถวายบูรพกษัตริย์ และเฉลิมฉลองนครเชียงใหม่ เมืองแห่งความสุขด้วยวิถีวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน
ครับผมและต้องกราบขอบพระคุณนะครับ สำนักงานเราก็จะเป็นขบวนจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ และสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ออกเลยออกเลย บ่ต้องวางแม่บ่ต้องวางถือออกไปเลยค่ะ ถือไปเลยเจ้าแม่
ด้านของคุณวรัญญาเลิศวรกิจพิพัฒน์ ค่ะขอเรียนเชิญทั้งสองท่านนะคะได้ถวายเครื่องสักการะ บริเวณด้านหน้าของพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับผมและนี่ก็คือขบวนสุดท้ายนะครับที่จะได้ เคลื่อนเข้ามายังบริเวณลานที่เรียบร้อยแล้วเริ่มต้นจากขบวนที่หนึ่งนะครับขบวนของเจ้านายฝ่ายเหนือสนับสนุนโดยบริษัทในเครือ เอ็ม กรุ๊ป นะครับ ขบวนที่สองนะครับหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับขบวนเทศบาลนครเชียงใหม่ ขบวนสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ขบวน
ทีเอ็น ล้านนา
รวมถึงชาวไทยในส่วนรวมมีแต่ความสุข ความสงบ ความร่มเย็น ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคง มั่นมั่งคั่งยั่งยืนสืบต่อไป พิธี
กาเลนะตังคูอาจาริยังอภิปูชยามิ สีสีส้มแดงส้มขาว พร้อมทุกสิ่ง มะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำ น้ำหวานยิ่งรสโอชาอีกผลไม้ อันเอมรสโอชา และธูปเทียนชวรา ดวงดอกไม้
แล้วพบกันในช่วงเย็นครับ เป็นการฟ้อนจริงเราจะไปบันทึกมาให้รับชมครับ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ